เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากจะบอกว่าอันเนี้ย
เม็ดบัว
จะบอกว่าชอบกินมากเลยนะไอเนี่ย
มันกินได้นะ นี่ฝักนี่กินได้แต่ว่าก่อนจะกินคุณล้างมือก่อนครับ <laughs> ล้างข้างล่างนี่ก็ได้
<laughs> เอาสักเลือบช็อกโกแลตเลย
<laughs> เหมือนซักผ้า
นี่
นั่นแหละ
ทุกคนมันกินได้นะ
อุ้ยขอบคุณครับ
ป้อน
กระปอกก็แบบเกรงใจคนป้อน <laughs> เคี้ยวมันทั้งนี้เลยแล้วกัน
ต้องบอกก่อน
อ้าวมันต้องบอกเหรอ
มาผมจะปอกให้คือบัวหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันขมมันนั่นมันนี่คือเราต้องแกะเอาเปลือกมันออกก่อน
อืม
เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเนื้อขาวๆอย่างนี้นะ
อ๋อ
อ่า
มิ้นก่อนเลย
เอากลัวเผ็ดอะ
ผ่านการฆ่าเชื้อ ล้างน้ำนี่ดีกว่า
ไอ้เดี๋ยวไอ้น้ำข้างล่างสกปรกกว่าอีก
มิ้นอยากกิน
อร่อย
อ่ะลองปอกกินเองกัดเอาเปลือกออกแล้วมันจะหวานมาก
ดีหวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบตัดยางน้อยหน่าทำไม
คนละเจี๊ยบอยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้น
แล้วเกี่ยวอะไรกับเจี๊ยบ
ไป
พี่เจี๊ยบโสภินภาไง
ผิดด้วยพี่เจี๊ยบพิจิตาด้วย
<laughs>